สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันในวันเสาร์วันนี้กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ ก็จะมารวบรวมให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าแบบนี้ครับ กับช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะ แนะนำเลยครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ครับ จะหมดเขตปลายปีนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจมีหลายเรื่องครับ แหมฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนี่หลายคนก็น่าจะตื่นเต้น เมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์ครับ พูดถึงการรับมือลูกตุกติกของทีมชาติจากอเมริกาใต้ เขาบอกว่าทีมชาติที่ทำผลงานได้โดดเด่นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคือฝรั่งเศสและบราซิล ผมคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆครับ และสำหรับทีมเราแน่นอนว่าเราผ่านเกมในระดับยุโรปและเกมอื่นๆมาแล้ว แต่เรากลับไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเจอทีมอย่างบราซิล อาร์เจนตินา หรือแม้แต่โคลัมเบียครับ ซึ่งเป็นทีมที่ชอบใช้แท็กติกนอกเกม เป็นฟุตบอลศาสตร์มืดที่คุณจะต้องเจอครับ โดยเฉพาะในเกมใหญ่แบบนี้ ถ้าคุณได้เจอพวกเขาเนี่ย คุณต้องพร้อมรับมือให้ได้นะครับ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเล่นแบบในปี สองพันสิบแปด ในเกมที่เจอกับโคลัมเบียครับ ผมดูเกมในวันนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากมากๆ อย่างไรก็ตามครับ นี่คือเกมที่คุณอยากจะเจอครับ เราต้องพร้อมและสนุกกับมันให้ได้ ตอนนี้เรามี สาม เกมที่หนักในรอบแบ่งกลุ่ม ที่ยากการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แหม แกให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่ โอ้โห แฟนบอล ลาตินอเมริกานี่อาจจะโมโหแกได้นะ สำหรับทางเมสันเมาส์นะครับ นอกจากนี้เมาส์ยังพูดถึงความพร้อมของทีมชาติอังกฤษครับ ก่อนจะลงเล่นในฟุตบอลโลกนะครับ เขาบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันดีมากๆนะครับ ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง มีผู้นำในกลุ่มที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาในเกมสำคัญครับ ก็ในฐานะผู้เล่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเองก็อยากจะทำครับ และอยากจะเล่นเหมือนกัน ผมก็ต้องการเป็นผู้นำของทีมและเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับ ขณะเดียวกันครับทางฝั่งของคอนอร์กาลาเกอร์กันบ้างครับ พูดถึงการได้มาเล่นฟุตบอลโลกนะครับ เขาบอกเอาตามตรงครับ ผมไม่คาดหวังมาก่อนเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่เก่งคณิตศาสตร์นะครับ หรือผมไม่คาดมาก่อนจริงครับ ผมได้แต่หวังว่าจะมีโอกาสบ้าง แล้วก็หวังมาโดยตลอด จนวันหนึ่งเนี่ยมีข้อความส่งเข้ามาว่าผมติดทีมชาติ ผมภูมิใจและตื่นเต้นมากๆครับ ผมรีบบอกคุณพ่อก่อนเป็นคนแรกเลยครับ เขาคือคนแรกที่ผมอยากจะบอกข่าวดีด้วยเสมอๆนะครับ เอ่อแล้วก็เพราะว่าคุณพ่อเป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัวเขาเองนะครับและก็เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดของตัวเขานะครับ ขณะที่ฝั่งของคอนอร์กาลาเกอร์ครับ พูดถึงการที่โทมัสทูเคิลชื่นชมเขาว่ามีหลายสิ่งคล้ายเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ตอนที่เขาพูดออกมาแบบนั้นเนี่ยคือตอนที่ทูเคิลพูดออกมาแบบนั้นเนี่ยผมขำอยู่เหมือนกันครับและมันทำให้ผมแปลกใจพอสมควรมันเป็นคำชมที่ผมปลื้มมากครับเพราะผมเก่งได้แค่ครึ่งเดียวของกองเต้ด้วยซ้ำเขาคือกองกลางที่ดีที่สุดในโลกและยังเป็นอยู่ด้วยในตอนนี้ครับถ้าเขาฟิตพอที่จะลงเล่นเราสองคนเป็นผู้เล่นคนละสไตล์ครับเขาวิ่งไปทั่วสนามมากกว่าผมเขาเฉียบคมในการเล่นมากกว่าผมเราแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นความเห็นของทางฝั่งของคอนนองกาลาเกอร์ส่วนทางเอดูอาร์เมนดี้ครับก็ให้สัมภาษณ์กับเลกิฟส์สื่อขออภัยกับสปอร์ตเวทเทนนะครับ กับเรื่องราวของโทมัสทูเคิลครับเขาบอกว่าตัวผมเองเนี่ยจดจำแต่ด้านดีๆของทูเคิลครับช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีมมาสุดยอดมากครับเขาทุ่มเทที่ กับคือเขาทุ่มเทกับผู้เล่นและก็คาดหวังกับผลงานระดับสูงสุดครับผมรู้ได้แบบพันเปอร์เซ็นต์เลยถึงงานที่เขาทำครับเขาเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจครับรวมไปถึงซื่อสัตย์ต่อผู้เล่นทุกคนผม enjoy ในการทำงานกับทูเคิลครับ เขามีไอเดียที่ชัดเจนมีวิสัยทัศน์ในการเล่นที่ชัดเจนและมันเป็นกับทีมของเรามากๆครับเพราะแค่สี่เดือนหลังจากเขาเข้ารับตำแหน่งเขาพาทีมคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ซึ่งมันสุดยอดมากจริงๆนะครับอันนี้เป็นคำชมจากฝั่งของเอดูอาร์เมนดี้นะครับ ขณะเดียวกันครับเลกิฟส์ครับสื่อจากฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยครับเรื่องที่คริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูต้องหลุดทีมชาติฝรั่งเศสครับเพราะว่าอาการเข่าบิดล่าสุดครับสื่อคาดการณ์ว่าเอ็นคุนคูจะต้องพักประมาณแปดสัปดาห์โดยนักเตะจะเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อระบุให้ชัดว่าต้องพักนานแค่ไหนซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะตอนแรกเชื่อว่านักเตะอาจเจ็บยาวจนจบฤดูกาลครับแหมถ้าแปดสัปดาห์ก็ยังพอเข้าใจได้ครับประมาณสองเดือนนะสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับขณะเดียวกันครับเมสันเมาส์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับพูดถึงว่าเขาโฟกัสเฉพาะกับการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเยาวชนของทีมเลยแม้จะมีข่าวลือมากมายเรื่องอนาคตของเขานะครับแต่ก็ไม่สนใจกับสื่อที่จับจ้องมากเป็นพิเศษเขาบล็อกสื่อทั้งหมดที่จะเข้ามารบกวนสมาธินะครับอันนี้เป็นเรื่องราวจากนิซ่ากินเซล่าอีเวนนิ่งสแตนดาร์ดนะครับที่บอกว่าเมสันเมาส์นี่แก ไม่สนใจคอมเมนต์เลยนะฮะนอกจากนี้ครับเอดูอาร์เมนดี้พูดถึงอนาคตของตัวเองกับทีมเชลซีครับเพราะว่าแกยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเขาบอกซีซั่นนี้มันยังอีกยาวไกลครับแล้วก็ระยะหลังมาเนี่ยผมได้ลงเล่นน้อยกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้เลยคือผมจะทุ่มเทเต็มที่และหวังจะได้ลงเล่นตัวจริงมากขึ้นอีกครั้งนะครับส่วนตอนนี้ผมมากาตาร์เพื่อรับใช้ทีมชาติก่อนครับผมจะทำทุกอย่างให้เรามีทัวร์นาเมนต์ที่ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นค่อยมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เชลซีนะครับก็ สัญญาฉบับแรกปฏิเสธไปแล้วนะสำหรับเอดูอาร์เมนดี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะตกลงเมื่อไหร่นะครับขณะเดียวกันครับฟุตบอลอิตาเลียครับรายงานว่าคิมซีเย็กเนี่ยมีแรงกระตุ้นแบบเต็มเปี่ยมในการโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดในบอลโลกครั้งนี้เขาอยากจะแสดงฝีเท้าของตัวเองออกมาครับเพื่อเป็นการโน้มน้าวให้เอซีมิลานเนี่ยปิดดีลดึงตัวเขาไปร่วมทีมให้ได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งเกมเมื่อวานนี้อุ่นเครื่องกับจอร์เจียเนี่ยคิมซีเย็กแกยิงไกลเกินครึ่งสนามนะครับโอ้แฟนเชลซีบอกทำไมทำไมไม่เห็นอย่างนี้บ้างนะครับนอกจากนี้ครับไซมอนฟิลิปรายงานว่าเปาโลมาดินีครับซึ่งตอนนี้แกเป็นผู้บริหารของเอซีมิลานยอมรับว่าพยายามเจรจาต่อสัญญากับราฟาเอลเลอามาหลายเดือนแล้วครับโดยต้องการบรรลุข้อตกลงให้ได้ก่อนบอลโลกจะเริ่มแต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับก็ราฟาเอลเลอานี่หลายทีมให้ความสนใจรวมไปถึงเชลซีของเราด้วยนะครับขณะเดียวกันครับข่าวที่น่าสนใจก็มีรายงานครับบอลโลกเนี่ยกำลังจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับฟีฟ่าแถลงอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ครับว่าประเทศกาตาร์ตัดสินใจไม่อนุญาตให้มีการจำหน่ายและก็ดื่มเบียร์รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะครับภายในสนามแข่งขันฟุตบอลโลกบริเวณแฟนเฟสติวัลและพื้นที่ใกล้เคียงอื่นๆทั้งหมดนะครับโอ้เป็นเจ้าภาพแล้วแหม ปัญหาเยอะแยะวุ่นวายเหลือเกินนะครับก็ ห้ามดื่มนะฮะก่อนหน้านี้ก็ห้ามแต่งตัวเหมือนเอวลอยอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย หนักมากนะฮะสำหรับทางกาตาร์ก็น่าจะโดนแฟนบอล คอมเมนต์เยอะนะครับสำหรับเรื่องของการที่ กาตาร์เป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวรอครับพอเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยนะจะเกิดคือพอการแข่งขันมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูครับว่าจะโดนคอมเมนต์แบบไหนนะครับอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับที่เหลือข่าวเชลซีนี่อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะจะมีข่าวของทีมอื่นซะเยอะนะครับแล้วก็ฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนครับข่าวเรื่องของบอลโลกก็จะมีแซมๆให้ด้วยนะครับยังไงติดตาม Blues Today นะครับนอกจากข่าวฟุตบอลแล้วก็จะมีข่าวของเชลซีแล้วเนี่ยก็มีข่าวฟุตบอลโลกด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ